เวลาเจอบอสหลายๆคนอาจจะตกใจทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าดนตรีมันเร้าอารมณ์ศัตรูตัวใหญ่มันเปล่งออร่าความน่ากลัวออกมา มันบิ้วให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือศึกใหญ่ แต่บางครั้งศัตรูธรรมดาที่ไม่มีดนตรีประกอบ ไม่มีคำเตือนและไม่มีเหตุผลในการปรากฏตัว มันกลับฝากรอยแผลไว้ในใจ ได้ลึกกว่าบอสที่บิ้วมาเป็นอย่างดี วันนี้ผมหมีเกมเมอร์ จะมาพูดถึงพวกมันกันกับศัตรูธรรมดาที่น่ากลัวยิ่งกว่าบอส ตัวแรกเลยคือ Headcrab จาก Half-Life ศัตรูเริ่มต้นจากเกมในตำนาน Half-Life ศัตรูที่เป็นลูกผสมระหว่างสัตว์ปรสิตและดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจจาก Facehugger ในเอเลียน ภายนอกเนี่ยมันดูไม่มีพิษภัยอะไร เป็นตัวกลมๆมีสี่ขา แต่ว่าขาเหล่านั้นมันไม่ใช่ขา แต่เป็นกรงเล็บอันแหลมคม ที่จะคอยกระโจนใส่หน้าเรา และถ้ามันเกาะหน้าเราได้กรงเล็บมันจะเสียบเข้าไปในตัวคุณ ฝังแน่น พร้อมกับฝังเขี้ยวเข้าไปในสมอง จากนั้นคุณจะกลายเป็นซอมบี้เดินได้ ในแบบที่ยังส่งเสียงครวญครางออกมาจากลำคอ ให้คนเล่นหล่อเล่นๆ จริงๆ ความยากในการต่อสู้ของมัน ไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะในเกมมันไม่สามารถเกาะหัวเราได้จริงๆ และแค่ใช้แฉลงฟาดไม่กี่ทีมันก็ตายแล้ว แต่มันเป็นศัตรูตัวแรกๆ ที่เกมโยนมาใส่เรา พร้อมกับบรรยากาศที่มันวุ่นวายอึดอัดเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แล้วก็มีแต่ความไม่รู้ เสียงกระโดดที่มันดังขึ้นมาโดยไม่มีการแจ้งเตือน มันคือ first impression ของเกม Half-Life และไอ้ Facehugger เนี่ยแม่งมีอยู่ทุกที่ทุกเวลา ทุกห้องทุกมุมมืดของเกม ถ้าเล่นไม่ระวังก็จะโดนโดดใส่หน้าทันที damage ไม่ได้แรงอะไร แต่สิ่งที่มันทำคือการสร้างความหวาดระแวง มันไม่ใช่ monster ตัวใหญ่ แต่เสียงกรีดร้องของมันมันสร้างความตกใจ และสร้างความกลัวว่าเราคนเล่นจะโดนเล่นงานซ้ำได้ นี่แหละคือความน่ากลัวของมัน Splicer จาก BioShock Splicer เป็นศัตรูสุดคลั่งจาก BioShock ในเกมอื่นศัตรูอาจจะเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาว แต่ใน BioShock คุณจะต้องสู้กับมนุษย์ ไอ้ Splicer เนี่ยมันคือประชาชนของนครแรปเจอร์ นครใต้น้ำที่เสพอดัมสารที่ทำให้คุณมีพลังพิเศษจนเสียสติ ครั้งแรกที่คุณได้เจอมัน คุณเจอเพียงเสียงหัวเราะและเสียงซุบซิบกันเบาๆ เสียงกล่อมเด็ก เสียงคนพูดคนเดียว มันทำให้คุณรู้ว่าในห้องนี้มีอะไรอยู่ แต่คุณไม่รู้ว่าคืออะไร และตอนนั้นแหละครับที่ไอ้เจ้าพวก Splicer มันโดดใส่คุณ วิ่งใส่แบบไม่ทันตั้งตัว เอาจริงๆ มันไม่ใช่ศัตรูที่มีจุดเด่นอะไรมาก มันใส่หน้ากากแฟนซีรูปสัตว์ต่างๆ ใช้อาวุธที่ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้กัน มีด ประแจ ปืน แต่ตอนเจอพวกมันเนี่ย มันสร้างความรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นคนเหรอวะ มันสร้างความอึดอัดให้คนเล่น มันมาจากไหนทำไมรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนั้น พร้อมกับบรรยากาศของเกม ที่มันขนลุกจากนครใต้น้ำก็ทำให้รู้สึกน่ากลัวเข้าไปใหญ่ มันเลยกลายเป็นศัตรูตัวหนึ่งที่หลอนสุดๆในเกม Regenerator จาก Resident Evil สี่ Regenerator คืออาวุธชีวภาพที่ฆ่าไม่ตาย มันเป็นศัตรูสุดสยองจาก Resident Evil สี่ ปกติแล้วเนี่ยศัตรูในเกมนี้จะดาหน้ากันเข้ามาให้เรายิง แล้วมันสร้างความเคยชิน แต่ Regenerator เป็นศัตรูที่ผมเชื่อเลยครับว่า reaction แรกของคนที่เจอไอ้นี่ จะต้องไม่เหมือนกับตัวอื่นๆ มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ เดินสองขาเหมือนมนุษย์ และทันทีที่เราเจอมัน จะเกิดการสาดกระสุนใส่มันแบบไม่ยั้ง ยิ่งสาดกระสุนเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไม่ล้มสักที และค่อยๆเดินเข้ามาหาเราอย่างช้าๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆ พร้อมเสียงหายใจที่ทำให้ฟังดูขนลุก และมันไม่ตายสักที ยิ่งยิงยิ่งรู้สึกกดดัน กดดันไม่พอกูกดหมดแม็กมึงก็ยังไม่ตาย เปลี่ยนปืนมายิงก็ยังไม่ตาย มันทำให้เราเข้าใจว่า เฮ้ย จริงๆเราฆ่ามันไม่ตาย และนั่นคือประสบการณ์แรกของหลายๆคนรวมถึงผมด้วย คือเสียงของมันเนี่ยฝังเข้าไปในใจของเรา เสียงก้าวเดินของมันฝังใจ แม้ว่าคุณจะเล่นต่อไปจนเจอวิธีจัดการมันแล้ว หรือว่าได้ปืนที่จัดการมันได้ แต่ความรู้สึกแรกมันไม่หายไปแน่ๆ แล้วมันก็ยังเป็นศัตรูที่จัดการด้วยได้ยากด้วย ถึงมันจะไม่ใช่บอส แต่ถือว่ามันโหดจริงๆ โหดจนหลายๆคนยกให้เป็นศัตรูที่โหดแบบสุดๆ ทั้งในต้นฉบับและในเวอร์ชันรีเมค ต่อไปคือ Chainsaw Man เขาคือเดนจิ พระเอกสุดซวยที่เกิดมาเป็นสุดยอดอาหวัง <laughs> ทุย ไม่ใช่ ไม่ใช่ละศัตรูตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวใน Resident Evil ที่หัวของเขาสวมถุงกระสอบ มือถือเลื่อย ชื่อเป็นทางการจริงๆคือด็อกเตอร์ซาลวาดอร์แต่ทุกคนเรียกมันว่า Chainsaw Man ไอ้มนุษย์เลื่อย ดูเผินๆมันก็เหมือนกับศัตรูทั่วไปที่ใช้เลื่อย แต่ความเป็นจริงมันสร้างความหวั่นวิตกและความหวาดผวาให้กับผู้เล่นมาแล้วนับไม่ถ้วน แน่นอนครับว่ามันอยู่ใน list นี้มันเป็น monster ที่ไม่ได้มีสัญญาณยิ่งใหญ่อะไรบ่งบอก บทจะมามันก็มาอาจจะมีครั้งแรกที่มาเป็น cutscene แต่หลังจากนั้นมันก็โผล่มาเรื่อยๆ บางครั้งมันก็มากับชาวบ้าน หรือบางทีก็มาพร้อมกันหลายตัว เสียงเลื่อยไฟฟ้าของมันบาดหู มันสร้างความหวาดกลัว มันวิ่งไวกว่า monster ตัวอื่นๆเยอะมาก แต่ที่โหดและสร้างแผลใจให้คนเล่นหลายๆคน คือถ้าเกิดโดนมันโจมตีทีเดียวตาย ผมว่าคนเล่น Resident Evil ภาค สี่ ทุกคน อย่างน้อยน่าจะเคยโดนไปแล้วคนละครั้ง เราคิดดูว่าขายได้กี่ล้านชุด ลีออนแม่งหัวหลุดไปแล้วไม่รู้กี่รอบ มันโจมตีทีเดียวส่งเรากลับบ้านเก่า มันทำให้ผู้เล่นใจเต้นทุกครั้งที่เจอ ไม่ได้ตกหลุมรักนะครับ แต่ใจเต้นเชื่อกูจะหนียังไง หรือจะสู้ยังไงดี เป็นอีก monster ใน Resident Evil สี่ ที่ผมฝังใจมากๆ ฝังใจไม่แพ้บอสเลย โดยเฉพาะในเวอร์ชั่นต้นฉบับ มันเป็น monster ที่สร้างความฮือฮามากๆ ในตอนแรกที่มันปรากฏตัวออกมา เกมรู้ด้วยว่าคนจะรู้สึกยังไงกับมัน เพราะในเวอร์ชั่นภาครีเมคมีฉากที่ต้องสู้กับมนุษย์เลื่อยพร้อมกันสองตัวแบบโหดๆแบบกลัวเหรอ เอาชนะมันให้ได้สิ ต่อไปคือ Clicker จาก The Last of Us ถ้าเกิดพูดถึง monster ที่ฟาดเราทีเดียวกลับบ้านเก่า ต้องตัวนี้อีกตัวครับ Clicker ใน The Last of Us ในเกมเราจะได้เจอกับผู้ติดเชื้อเยอะแยะมากมายหลายชนิด แต่หนึ่งในผู้ติดเชื้อที่น่ากลัวที่สุด คงต้องขอยกให้กับ Clicker มันเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่เร็วไม่ถึก แต่มันทำให้คุณกลั้นหายใจได้ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดแค่ครั้งเดียวก็มีสิทธิ์ตาย Clicker คือผู้ติดเชื้อในระยะที่สองของเกมเกมนี้ สมองเนี่ยโดนเชื้อราลุกลามจนตาหายไปแล้ว พวกมันล่าเราด้วยเสียง มันจะส่งเสียงคลิกคลิกออกจากปาก เลยเป็นที่มาของคำว่า Clicker ครั้งแรกที่คุณเจอมัน คุณไม่มีอาวุธครบมือ สิ่งเดียวที่ต้องใช้ต่อกรกับมันก็คือความเงียบ ในเกมมีศัตรูหลายชนิดและวิธีสู้ที่ต่างกันไป แต่ส่วนมากมันคือการวิ่งยิงหลบ และเรียนรู้ pattern ของมัน แต่กับ Clicker มันเป็นอะไรที่ต่างออกไป เพราะคุณต้องเงียบเพื่อย่องไปฆ่าพวกมัน และความเงียบนี่แหละที่มันสร้างความกดดันให้เรา กดดันว่ามันจะโผล่มาอีกไหม มันทำให้เล่นไปต้องหยุดหายใจไปหลายรอบระหว่างเล่น ถึงตอนสู้จริงๆ มันจะไม่ได้ยากระดับบอส แต่ความกดดันเนี่ยบอกเลยว่ากดดันไม่แพ้กันแน่นอน เรียกว่ากลัวจนไม่กล้าขยับ ค้างคาวร้องเพลงจาก Elden Ring Elden Ring เนี่ยเป็นเกมแนว Open World ตระกูล Souls ที่ตัวเกมมี monster และบอสสุดโหดมากมาย เรียกว่ามีวาไรตี้เยอะมาก มีศัตรูที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่าหนึ่งในศัตรูที่เป็นเอกลักษณ์และน่ากลัวสุดๆ รวมถึงน่าจดจำด้วย คือศัตรูที่ชื่อว่า Chanting Wing Dame ค้างคาวยักษ์ร้องเพลงได้ ลองจินตนาการดูครับว่าระหว่างที่เราลุย dungeon อยู่ๆเราได้ยินเสียงเพลงที่มันเพราะมากๆ ดังมาจากที่ไกลๆ เป็นเสียงเพลงที่ได้ยินครั้งแรกต้องหยุดฟัง ถึงจะฟังไม่ออกก็เหอะ จนเราได้เจอกับศัตรูตอนแรกเนี่ยมันดูไม่เป็นมิตรเลย แต่มันก็ดูไม่มั่นใจว่ามันจะโจมตีเราหรือเปล่า เพราะไม่มีสัตว์ประหลาดในตระกูลโซตัวไหนเลยที่เคยร้องเพลงมาก่อน แถมมันมาพร้อมกับพรรคพวกที่นั่งฟังเพลงกันเป็นกลุ่มใหญ่ มันเป็นความน่ากลัวที่ไม่ได้มาพร้อม jump scare แต่มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวงว่าเราเข้าไปตีมันเลยดีไหมหรือจะเดินผ่านไปเลยมันอาจจะไม่ทำอะไรเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้แล้วก็พวกมันจะลุมชาร์จเราทันที หยุดร้องแล้วก็พุ่งมาตี มันหลอกให้เราเชื่อว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น และลดการป้องกันลง แล้วในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดพลาดนิดเดียวก็มีโอกาสตายได้ เพราะงั้นการเจอกับมันครั้งแรก เลยเป็นอะไรที่โหดมากๆ เพราะต้องดิ้นรนจากการถูกโจมตีโดยไม่ตั้งตัว เรียกว่าโหดกว่าบอสบางตัวซะอีก เพราะบอสเนี่ยอย่างน้อยเราก็รู้ครับว่ามันจะตี อันนี้เราไม่มั่นใจ Stalker จาก Dead Space ภาคสอง Necromorph คือสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ถึงแม้ Necromorph มันจะไม่ได้น่ารักสักตัว แต่มันก็มีสายพันธุ์หนึ่งครับที่มีร่างกายเป็นเอกลักษณ์ เท้าสองแฉกใบหน้าแข็งแรง และตัวนี้แหละครับ ที่ชื่อว่า Stalker ลักษณะการล่าของพวกมันมีรูปแบบเหมือนพวก Stalker ที่เป็นคนไม่มีผิด คือมันจะค่อยๆย่องตามเรา เหมือนสัตว์ที่กำลังล่าเหยื่อ และคอยดูคุณอยู่ห่างๆไม่ให้รู้ตัว ซ่อนตัวอยู่ในตรอกซอกตามมุม แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเผลอแล้วก็ มันก็จะวิ่งเข้าใส่คุณทันที ด้วยเสียงลากฝีเท้าสุดสยองกับเสียงที่ร้องออกมาข่มขวัญเล็กน้อย ที่สำคัญคือมันมักจะไม่ได้ล่าเราแค่ตัวเดียว แต่มาเป็นฝูงและเล่นกับจิตใจ มันทำลายสมาธิสุดๆ ฉากที่เจอพวกมันเนี่ย มันจะเป็นห้องมุมอับหรือที่กว้างๆที่เรามองได้ไม่ทั่วทำให้ทุกการเดินมันต้องระแวงแบบสุดขีด มันจัดการได้ไม่ยาก แต่ความโหดของมันคือมันสร้างความระแวงให้เราระหว่างที่เราเล่น Mannequin หุ่นลองชุดจาก Resident Evil Village ดี แอล ซี Shadow of Rose ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเล่นเกมสยองขวัญมาบ่อยๆ คุณอาจจะเจออะไรที่คล้ายๆกัน เรียกว่าเป็น mechanic คลาสสิก และถึงจะเจอบ่อยแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่น่ากลัว ยิ่งกับเกม Survival Horror ที่ค่อนข้างสมจริง และบิวบรรยากาศได้อย่างชำนาญแล้วแล้วก็ มันยิ่งไม่น่าไว้ใจเข้าไปใหญ่ มันคือหุ่นลองชุดเปลือยเปล่าที่อย่างมากก็มีเศษผ้าพันเอาไว้สำหรับคนไทยที่ไม่ get ผมว่าไอ้หุ่นนี่มันคงเปรียบเทียบได้กับหุ่นนางรำอะไรประมาณนั้น ว่ากันตามตรงแล้วมันไม่ใช่ monster ที่จัดการยากอะไร และเรามักจะเจอมันได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ส่วนหนึ่งของเกมเท่านั้น สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว คือการที่เรารู้ว่ามันน่ากลัว ต้องเผชิญหน้ากับมัน และไม่สามารถหันหลังให้มันได้ เพราะว่าถ้าเกิดหันหลังไอ้หุ่นนี้มันจะขยับ หันเมื่อไหร่มันจะพุ่งมาทันที เหมือนหมาที่อยากกัดเรา แต่ถ้าเกิดหันกลับไปมองมันก็จะหยุด บังคับให้เราจ้อง ประจันหน้ากับไอ้หุ่นนี่ แล้วหน้าตามันก็ไม่ได้น่ารักอะไร เรียกว่าต้องจ้องแบบห้ามคลาดสายตา แถมตาแม่งก็เรืองแสงอีก และยิ่งมีหลายตัว ต้องมองหลาย ๆ ตัวและต้องระแวงทุกฝีก้าว ต้องกลัวว่าข้างหน้าจะมีพวกมันอีกไหม คือไม่ได้ยิงผีแล้วแต่ต้องมาสบตาผีแทน เรียกว่าอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เป็นช่วงหนึ่งที่ทรมานใจในตอนเล่นเอามากๆ อีกตัวคือ Librarian จาก Metro สองพันยี่สิบสาม เมื่อกี้พูดถึง monster ที่หนีไม่ได้ห้ามหันหลังให้มัน เมื่อกี้ให้สบตาห้ามวิ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่การสบตาสื่อรักแล้วจะรอด เราต้องสบตามันแล้วอาศัยช่วงจังหวะ เพื่อเอาชีวิตรอด Librarian เป็น monster ขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะทางกายภาพคล้ายกอริลลา หน้าตามันคล้ายๆคนและการเจอมันมันทั้งอึดอัดและน่ากลัว มันแข็งแกร่งมาก เหมือนว่าแทบจะสู้ไม่ได้เลย เราเจอมันในช่วงห้องสมุด และตามชื่อมันมันเหมือนเป็นบรรณารักษ์ วิธีการเอาตัวรอดจากมันคือ ใช้ความนิ่งและสมาธิสูงมากๆ ต้องอาศัยระยะที่เหมาะสม รอให้มันไป ห้ามหันหลังให้เด็ดขาด จะอยู่ไกลเกินไปก็ไม่ได้ อยู่ไกลก็ไม่ได้ เพราะเสี่ยงโดนโจมตีจากทั้งคู่ เรียกว่ายังก็อยู่ในสควิดเกม ถ้าพลาดขึ้นมา เดินผิดจังหวะกะระยะพลาด สิ่งที่รอคุณอยู่มีแต่ความตายเท่านั้น เป็น monster อีกตัวที่ฝังใจคนเล่นแบบสุดๆ แบบฝังใจสุดๆ ห้องสมุดนรก โอเคครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ Mimic จาก Dark Souls monster ที่แปลงกายมาในรูปแบบหีบ Mimic หน้าตาเหมือนหีบ คุณสมบัติเหมือนหีบ มันเป็นเพียง monster ธรรมดาข้างทาง ที่ตอนมันปรากฏตัวไม่ได้มีเพลงเร้าอารมณ์ไม่มี cutscene ไม่มีอะไรบ่งบอกถึงตัวตนเลย แต่มันตั้งอยู่ตรงนั้น รอวันให้ผู้เล่นเดินไปเปิด ก็จะเผยตัวเป็น monster แล้วเข้าจู่โจมอย่างโหดเหี้ยม มันกลายเป็น monster หีบอุบาทว์ที่สร้างแผลใจให้คนเล่นเกมไปตลอดกาล damage ของมันไม่ได้จบแค่ตัวละครของผู้เล่น แต่ส่งผลไปถึงจิตใจคนเล่นด้วย ใครก็ตามที่เล่นเกมนี้ครั้งแรก ส่วนใหญ่จะเคยเล่นเกม อาร์ พี จี มาแล้วทั้งนั้น และการเปิดหีบมันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมแนวนี้ ในหีบจะต้องมีรางวัลมีของเล็กน้อย มันคือความสุขของคนเล่นเกม อาร์ พี จี แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันทรยศความเชื่อนั้นจนย่อยยับ คนเล่น อาร์ พี จี เหมือนโดนตราหน้าว่ามึงก็แค่ไอ้โลภที่เอาแต่เปิดหีบแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สุดชั่วร้ายที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในวงการเกม ด้วยความที่เกมมันดังมากๆมันเลยทำให้เจ้า Mimic กลายเป็นมีมไปทั่ววงการ ในความเป็นจริง Mimic ปรากฏตัวขึ้นหลายครั้งในเกม อาร์ พี จี ครับ ทั้ง Dragon Quest Final Fantasy ดี แอนด์ ดี Elden Ring แต่ว่าการปรากฏตัวในเกมตระกูล Souls มันให้ความรู้สึกต่างไป มันเป็น monster ที่โจมตีเราแบบไม่ทันตั้งตัว มันทำให้การเปิดหีบเปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกการเปิดหีบของผู้เล่น มันจะเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่ก็นั่นแหละครับ มันจะทำให้คนเล่นเลิกเปิดหีบไหมก็คงไม่ และทั้งหมดนี้อาจจะบอกได้ว่ามันคือ monster หรือศัตรูที่น่ากลัวชิบหาย จนทำให้เราจำฝังใจ เป็น monster ที่โหดกว่าบอส บางตัวโหดจนกลายเป็นมีม เป็นเสียงเล่าของเกมนั้นมันอาจจะไม่ใช่บอส ไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ตัวใหญ่หรือไม่ได้บิ้วอะไรมานาน แต่มันมีหน้าตาและ mechanic ที่น่าจดจำ มันสามารถกลายเป็นความธรรมดาที่แสนพิเศษ กลายเป็นสิ่งที่คนเล่นลืมไม่ลง ซึ่งนั่นผมว่ามันสุดยอดไม่แพ้การสู้บอสดีๆสักตัวเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าผู้พัฒนาดูใส่ใจกับเกมเกมนี้ อยากให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่แตกต่าง เรียกว่าดีหรือว่าเรียกว่าแผลใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คน แต่ monster ที่เจอเหล่านี้ใครเคยเจอบ้างและตอนเจอครั้งแรกรู้สึกยังไงกับมันบ้าง หรือเจอ monster ในเกมตัวไหนที่ไม่ใช่บอส ไม่ใช่ mini boss แต่รู้สึกว่ามันโหดจนลืมไม่ลงก็เล่าให้ฟังกันได้สำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ